สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้ามาอยู่ที่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้จามจุรียักษ์นะ ที่กาญจนบุรี เกาะสำโรงด่านมะค่ะเกาะสำโรงกาญจนบุรี ตอนนี้มาอยู่ที่นี่กันค่ะ จ้ะ ใหญ่ไหมใหญ่มากเลย ไม่ได้เอาไม้มา ไม้อยู่บ้าน เพราะว่า ตอนนี้ป้าเดินอยู่รอบต้น เดี๋ยวป้าจะให้ดูกิ่งนะ ที่ย้อยออกมาตรงนี้ ใหญ่มากใหญ่มาก ดูกิ่งเลย ดูกิ่งเขา แล้วออกไปไม่ใช่น้อยนะเนี่ย เป็น ที่เป็นเกือบไร่อ่ะ เนี่ย เกือบไร่เลยอ่ะ จะถ่ายให้ดู มา เป็นไร่ที่เกือบไร่อ่ะ ใหญ่มาก ไม่10 คนโอบเลย ดูสิ กิ่งห้อยลงไป ในคลอง เนี่ย ดูสิทุกคน เราไม่ข้ามนะ ต้น กิ่งก้านสาขามากเลย ป้าก็ไม่เคยมานะครั้งแรก ป้าอยู่นี่ก็จริงแต่ไม่เคยมา เอาเก็บภาพมาฝากทุกคน เนี่ย ถ้าใครอยากจะมานะมาเลยเกาะสำโรง ตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เนี่ยอยู่ในค่ายทหารเลย เป็นค่ายทหารไง นี่เรามองไกลๆว่าใหญ่นะแต่มันไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าไม่ได้เล็กนะใหญ่มาก เดี๋ยวป้าจะพา ไปดูโคนต้น เราก็จะเดินเข้าไป เห็นไหม ดู ให้ดูข้างบน ดูกิ่งยาวไปถึงไหน สุด กลับมา ดู ใหญ่มากทุกคน ดูลำต้น ดูราก รากแค่รากก็ไปไกลแล้ว เหลือกินแล้วค่ะราก
ส้มตำนัวครัวน้องฟ้า ว่าร้านนี้ไม่น่ารอด
ต้นอื่นเขาไม่ใหญ่อย่างนี้นะ อันนี้ใหญ่กิ่งเนี่ยมันจะแผ่ไปหมดเลย ดูรากเขา เห็นไหม แยกไปไม่รู้กี่รากกี่ไส้ เขาจะทำไอ้เนี่ยสะพานล้อมรอบเลยนะ ให้คนเดิน เดินง่ายๆ มาง่ายด้วย ไม่ใช่ว่ามายาก มันอยู่ เขาจะมีทางลาดยางมาตลอดเลย ทางลาดยางมาตลอดเลยทุกคน ปั๊บ
สายปลา
เดี๋ยวป้า คัน ให้ไปดูใกล้ๆ
จาก4,000เหลือ1,999 บาท
โคนมันใหญ่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวป้าจะซูมให้ดูนะ ซูมไม่ได้อะ ซูมไม่ได้ไปหาซูมกันนะ ป้าซูมไม่ได้ซูมสุดแล้วไง ไปเราก็ลงข้างล่าง สวยมาก สวยงาม เดี๋ยวระวังตกนะ
กระโดดเลย
<laughs> ไป เป็นไงทุกคน เนี่ยวันนี้ก็ได้คลิปหนึ่ง ป้าก็จะขอลาแค่นี้นะเด็กหลาน อันนี้ก็ นี่พี่สะใภ้กับหลานสาว หลานสาวคนสวยอันนี้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ปิดหน้าเลย ปุ๊ แน่ ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องทรายค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะน้องสาย ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องก๊อตครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อก๊อตค่ะ ก๊อตสกอตแลนด์เหรอ
สก๊อตรังนกแท้
เออสกอตลังนกแถ อ้าวใครอยากมีนี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้เจอกันคลิปหน้า ทุกคน ขอบคุณมากบ๊ายบาย